สวัสดีครับทุกคนอยากรู้จริงๆครับว่าเพื่อนๆที่ฟังกันอยู่เนี่ยใครเป็นสายดื่มกันบ้างครับแสดงตัวกันหน่อยเร็วเดาว่าส่วนใหญ่เนี่ยก็น่าจะเคยดื่มกันมาบ้างใช่ไหมล่ะครับเพราะคนไทยอย่างเราเนี่ยเป็นคนง่ายๆยกแก้วก็ได้ยกขวดก็ดีกันอยู่แล้วและแน่นอนครับว่าเมื่อเรายกสุดก็ต้องเสี่ยงจะทำอะไรหลุดๆซึ่งส่วนมากครับก็มักจะเป็นวีรกรรมที่สร้างความอับอายให้ชีวิตหรือบางคนเนี่ยก็เมาแล้วเรื้อนจนเพื่อนต้องคอยห้ามปรามกันตลอดซึ่งสิ่งที่จะเล่าวันนี้ครับเป็นหนึ่งในเหตุการณ์ที่เกือบจะกลายเป็นการเปลี่ยนแปลงโฉมหน้าประวัติศาสตร์กันเลยทีเดียว โดยเหตุการณ์ที่ว่าก็คือเมื่อปี หนึ่งเก้าหกเก้า ริชาร์ด นิกสัน ประธานาธิบดีคนที่ สามสิบเจ็ด ของสหรัฐเคยเมาจัดๆแล้วสั่งให้ทหารบินไปทิ้งนิวเคลียร์ใส่เกาหลีเหนือครับแต่ว่าดีครับที่ณเวลานั้นเนี่ยที่ปรึกษาความมั่นคงแห่งชาติที่ชื่อเฮนรี่ คิสซิงเจอร์ได้ห้ามปรามนิกสันไว้ได้ก่อนที่นักบินบรรทุกนิวเคลียร์จะบินไปทิ้งระเบิดใส่เกาหลีเหนือครับซึ่งถ้าห้ามไม่ทันล่ะก็สงครามครั้งใหญ่อาจจะปะทุตามมาก็เป็นได้ครับพูดแล้วก็ใจหายกันเลยทีเดียวแล้วเหตุผลอะไรกันล่ะครับที่ทำให้นิกสันต้องเมาหัวราน้ำจนถึงขั้นผีผลามสั่งบอมเกาหลีเหนือแบบสายฟ้าแลบเดี๋ยวผมเล่ารายละเอียดให้ฟังกันครับย้อนไปวันที่ สิบห้า เมษายน หนึ่งเก้าหกเก้า ครับขณะที่เครื่องบินสอดแนม EC-121 ของสหรัฐบินขึ้นจากฐานทัพในญี่ปุ่นเพื่อรวบรวมสัญญาณต่างๆแล้วก็หาข้อมูลข่าวสารตามปกติแต่จู่ๆครับก็มีเครื่องบินรบ MiG-21 ของเกาหลีเหนือได้บินเข้ามาขวางเส้นทางการบินพร้อมโจมตี EC-121 ทันทีจนนักบินแล้วก็ลูกเรือทั้ง สามสิบเอ็ด คนเนี่ยเสียชีวิตทั้งหมดซึ่งหลังจากนิกสันรู้เรื่องเข้าเนี่ยก็หัวเสียมากๆครับเข้ามาดำรงตำแหน่งได้สามเดือนก็มีโจทย์ให้ต้องแก้ซะแล้วโดยนิกสันครับได้ออกคำสั่งให้ฐานทัพอากาศสหรัฐในเมืองคุนซานประเทศเกาหลีใต้เข้าสู่สถานะเตรียมพร้อมโจมตีทันทีครับซึ่งประเด็นมันอยู่ตรงนี้แหละครับเพราะสิ่งที่นิกสันออกคำสั่งเนี่ยมันไม่ใช่แค่การโจมตีธรรมดาทั่วไปครับแต่นิกสันครับต้องการถวายระเบิดนิวเคลียร์ B61 ขนาด สามร้อยสามสิบ กิโลตันที่มีอานุภาพมากกว่าลูกที่ไปทิ้งใส่ฮิโรชิมาถึง ยี่สิบ เท่าโดยต้องการส่งตรงไปที่เกาหลีเหนือเพื่อเป็นการแก้แค้นให้ชาวอเมริกันซึ่งหลังจากนักบินตรวจเช็คระเบิดเรียบร้อยแล้วเนี่ยทีนี้ก็เหลือแค่รอคำสั่งโจมตีครับก็เห็นว่ารอกันอยู่หลายชั่วโมงเลยทีเดียวซึ่งจนแล้วจนรอดครับในที่สุดเนี่ยก็มีคำสั่งมาจริงๆครับแต่ว่ามันเป็นคำสั่งให้ยุติการปฏิบัติการชั่วคราวครับไม่ใช่คำสั่งโจมตีแต่อย่างใดแล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็ไม่มีคำสั่งใดๆออกมาอีกเลยครับเห็นว่าตอนแรกเอาจริงจัดแล้วไหนอะคำสั่งเล่นเอานักบินงงงวยไปตามๆกันครับแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นมันมีเหตุผลที่นิกสันล้มเลิกแผนบอมเกาหลีเหนืออยู่โดยเจ้าหน้าที่วงในเนี่ยเขาออกมาเล่าให้ฟังครับว่าตอนที่นิกสันสั่งให้เตรียมพร้อมโจมตีเนี่ยตอนนั้นนิกสันเนี่ยกำลังเมาได้ที่ก็เลยออกคำสั่งไปด้วยความหัวร้อนก่อนที่ต่อมาครับที่ปรึกษาความมั่นคงแห่งชาติเฮนรี่ คิสซิงเจอร์ได้โทรคุยเกลี้ยกล่อมให้นิกสันเนี่ยใจเย็นลงก่อนครับพี่เมาแล้วก็นอนครับจะเอาไงต่อเนี่ยพรุ่งนี้สั่งเมาค่อยประชุมกันใหม่ซึ่งการเกลี้ยกล่อมเนี่ยก็เป็นผลครับสรุปเกาหลีเหนือไม่โดนระเบิดทำให้คิมจองอึนเนี่ยได้เดินเอิดจนถึงทุกวันนี้โดยหลายคนบอกครับว่าต้องขอบคุณเฮนรี่ คิสซิงเจอร์ที่ช่วยหยุดการเกิดความสูญเสียครั้งใหญ่ของโลกเอาไว้ได้เพราะไม่แน่ครับว่าระเบิดลูกนั้นเนี่ยอาจจะเป็นชนวนสงครามโลกก็ได้ซึ่งตอนนั้นก็มีข่าวหนาหูครับว่านิกสันเนี่ยอยากจุดชนวนสงครามเอามา มากๆ แต่ว่าเจ้าหน้าที่ระดับสูงรวมถึงคิสซิงเจอร์เนี่ยก็ห้ามไว้ได้ตลอด ยังไงก็ตามครับริชาร์ด นิกสันขึ้นดำรงตำแหน่งประธานาธิบดีของสหรัฐในวันที่ ยี่สิบ มกราคม หนึ่งเก้าหกเก้า ถึง เก้า สิงหาคม หนึ่งเก้าเจ็ดสี่ โดยหลายคนก็บอกครับว่านี่คือประธานาธิบดีที่ห้าวเป้งสุดๆของสหรัฐคนหนึ่งเลย เมาเมื่อไหร่งานใหญ่ต้องมาตลอด แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับความสูญเสียที่เกิดขึ้นกับชาวอเมริกัน สามสิบเอ็ด คนบนเครื่อง EC-121 ยังคงถูกบันทึกแล้วก็อาลัยอยู่ในหน้าประวัติศาสตร์ของสหรัฐจนถึงปัจจุบันครับ
ฮัลโหล สองพันยี่สิบสี่ ปีนี้ Clearance Sale ลดสูงสุด เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์และเข้าร่วมมากกว่า สี่สิบ แบรนด์ เฮ้ย เยอะไปปะ แอบกระซิบนะคะว่ามี ห้าหนึ่งหนึ่ง คอนดอร์แล้วก็วิกทอสด้วย เริ่ม สิบห้า มีนาคม ไปจนกว่าสินค้าจะหมดทุกช่องทางที่ขึ้นตามนี้เลย ไป